สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีนายเสาวิถีคนในครัวนะครับผมวันนี้ก็จะ พามาชมวิธีการรีดแป้งพิซซ่านะครับ จากเชฟออยกับเชฟ เชฟจ๋า ฝีมือฉกาจฉกรรจ์เลยนะฮะ วิธีการรีดแป้งนะแป้งพิซซ่านะครับผม ก็จะดูกันเรียวๆสดๆจริงๆเลยนะฮะ ตีเองรีดเองนะครับ ก็เป็นวิถีนะครับเก็บเก็บ เก็บเกี่ยวเป็นความรู้วิถีนายเสาวิถีคนในครัว ก็จะอยู่อย่างนี้นะฮะช่วงเวลาว่างๆไม่ไม่ได้ว่างนะหลังจากที่ หลุดจากออเดอร์เข้าตึม วันนี้ออเดอร์เยอะไหม เยอะมาก คือ à la carte ของเรามันจะ ลูกค้าค่อนข้างเยอะมากเลยนะ วันวันวันละกรุ๊ป
เสร็จแล้วเชฟมาถ่ายนี่มา
อืม
เนี่ยเสร็จแล้ว
อันนี้มีวิธีการรีด
อันนี้คือเสร็จแล้วอันนั้นนี่มาดูมาดู
ครับ ครับเอาให้เสร็จจุดเดียวก่อน กว่าจะได้แต่ละแผ่นนะครับผมพิซซ่าไม่ใช่ง่ายนะครับผมกว่าจะตีแป้ง สูตรต้องเป๊ะนะครับผมถ้าสูตรไม่เป๊ะเนี่ยแป้งจะไม่กรอบ พอแป้งไม่กรอบ อ่าเวลาอบก็จะลำบากนะฮะเพราะฉะนั้นสูตร แป้งพิซซ่านี่ต้อง ค่อนข้างที่จะเป็น เคล็ดลับพิเศษพิเศษจริงๆนะฮะ เห็นไหมเวลารีดออกไปนะฮะเวลารีด เวลารีดเนี่ยเขาจะไม่ดึงตัวหดกลับไป อันนี้คือสูตรที่ได้มาตรฐาน นะครับ รีดออกมาได้ขนาดไหนก็แล้วแต่ ที่อันนี้จะกำหนดไว้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าพิซซ่าหน้า กะเพรา หน้าต้มยำมีหมดนะฮะ <laughs> แต่ที่สำคัญคือตรงนี้นะครับผมสำคัญคือจุดนี้เลยครับผมเพราะว่า แป้งนี่ตัวสำคัญของพิซซ่านะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหน้าอะไรก็ช่างนะมันก็ เป็นปกติอยู่แล้ว นะฮะ หน้าซีฟู้ดหน้าทูน่าหน้าซาลามี่หน้า อะไร ที่เชฟรังสรรค์ขึ้นมา แต่จุดสำคัญคือแป้งตัวนี้นะครับผมเนี่ยนี่คือแป้ง เนี่ยพอรีดได้ขนาดนะฮะ ก็จะเอาเข้าอบนะครับผม นี่เลยเห็นไหม อันนี้จะอบไว้ประมาณแค่ จับตัวนะครับผม เนี่ยอย่างนี้ที่อบเสร็จแล้ว ก็จะได้แผ่นขนาดนี้แบบนี้เลยนะครับผม พอเราเอาไปอบอีกทีนี้แผ่นก็จะกรอบ กรอบมากนะครับผมกรอบมากเลยจริงๆ เนี่ยสุดนี้เลย อะไรนะพี่จ๋า ฮะ
จะบอกว่าให้หันหน้าแป้งนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยแป้งเอาข้างหลังให้เขาดูอ่ะ
ก็ดูข้างหลังสิ นี่เห็นไหมฮะ ไม่ใช่ไข่ห่านนะครับผมไม่ใช่ไข่ห่านนะฮะ น่ามาแล
อ้าวซาลามี่มาแล้วทิศตาม
้วเดี๋ยวได้เห็นเลย
ทิศตาม
ทำตรงเอ่อวางตรงโน้นได้เลย
วางตรงนู้นเลย
นี่ เห็นไหมอาราคาร์ทอาราคาร์ทจะมาแบบ แน่นๆเลยนะฮะ การผลิตคือขายทำเสร็จปั๊บขายเลยทำเสร็จปั๊บขายเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นพิซซ่าซาลามี่ ได้เห็นกันแบบเรียวๆยาวๆเลยนะฮะ พิซซ่าซาลามี่นะครับผม อันนี้คือตัวซอสนะครับ อันนี้คือตัวซอส ที่วันวันหนึ่งขายโอ้โห ขายเยอะมากนะครับอาราคาร์ทเยอะมาก ขายดีมากแล้วแป้งกรอบจริงๆนะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายเรียวๆให้ดูได้เลย ถ่ายเรียวๆแบบ ไม่ต้องตัดต่อให้เห็นตอนเสร็จตอนสุกเลย โอเคชีส เนี่ยทาซอสเสร็จแล้วนะ ทาซอสเสร็จแล้ว ชีสชีสชีสเรายังมีอีกเยอะไหม
มีเยอะค่ะ
มีเยอะนะ สั่งเข้าแล้วนะ
ของเข้าพรุ่งนี้ค่ะเพิ่งสั่ง
อ๋อแต่วันนี้ยังมีขายเยอะใช่ไหม
มีมีเยอะ มีอีกห้ากิโลเลยในตู้
เนี่ยลงชีสนะครับผมลงชีสเสร็จแล้วนะฮะ ซาลามี่ ทุกอย่างเราก็จะเตรียมพร้อมไว้นะฮะ พอถึงเวลาก็แค่ เอาแป้งออกมาทาซอสโรยชีสแล้วก็วาง อ่าก็จะมีซาลามี่ หอมใหญ่นะฮะ ซาลามี่หอมใหญ่ แล้วก็เห็ดนะฮะ ดูหน้าตานะครับผม น่าทานเลยนะครับผม พิซซ่าซาลามี่นะฮะ เดี๋ยวเอาเข้าอบเลยนะฮะ อันนี้คือแค่นี้นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ อ่า ตอนนี้กำลังเอาเข้าอบนะครับผม อึ๊บ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ออเดอร์ที่สั่งเมื่อกี้นะครับผม พิซซ่าซาลามี่นะฮะ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้ว burn อีกนิดหน่อยนะฮะ burn อีกนิดนึง เอาสีสัน นะครับ แป้ง ขอบแป้งขอบแป้ง เออ นั่นแหละ ขอบแป้ง โอเค โอเค เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวตัดแบ่งนะครับผม เดี๋ยวตัดแบ่ง
จริงๆเลย
ก็จะมืดนิดนึงนะฮะ น่ากินมากเลยนะ อันนี้พิซซ่าซาลามี่นะฮะ พิซซ่าหน้าซาลามี่นะฮะ อันนี้ก็จะมีเห็ดหอม เฮ้ย ไม่ใช่เห็ดหอม เห็ด อ่า แชมปิญอง แล้วก็ หอม หอมใหญ่ แล้วก็จะโรย ออริกาโน่นะฮะ ออริกาโน่เสร็จปั๊บ แล้วก็จะโรย oil โรย olive oil นะครับผม โรยทั่วๆนะ โรยโรยทั่วๆไป เพิ่มความหอมนะครับผม อันนี้เพิ่มความหอม นี่ฮะ โอเค เรียบร้อย เสียบตรงกลางเลยครับผม พาสลีย์นะฮะ
นี่เนยกระเทียมเธออยู่เนี่ย
พาสลีย์เสียบตรงกลาง ป่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับผม พร้อมเสิร์ฟนะฮะ อันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วนะฮะ
โอ้ตลอดมันซ้อนกันอยู่เนี่ยเออมันแค่ ป้าแป้ง
จริง
เก็บไว้ให้
เอ้า
ยายเอาไปใช้เลย
เอ สิบ นะครับผมโต๊ะ เอ สิบ เรียบร้อยครับผม อ่าถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่ง คอยติดตามนะครับผม วิถีนายเสาวิถีคนในครัวนะครับผม ได้ดูของสดๆของจริงๆนะฮะอย่างนี้ก็กำลังจะออก ชีสเบอร์เกอร์ นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ